โอ้ยจมน้ำซะเนาะ
ตายแล้วหนู
พี่นี่ยังข้างมีเรื่องหัน
กัดบ่ถือเนาะ
กัดถือดัก
กัดถือเนาะมันถือ
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมาดิ
ไงไง
ขึ้นบ่เนาะไปที่นี่เนาะ
บ่เกินนะชิดครับวันนี้ เรียบร้อยบ่ได้
ขึ้นแล้ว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 
มันย่านกล้องนี่ละคือหนูว่าขึ้น
บ่ทันได้ถ่ายอยู่ บ่ทันได้ถ่ายอยู่ลงแล้ว
มันไปว่าเป็นแล้ว
เออบ่เห็นนอนหนูบ่หั่น
ลงมาลงลงมาจังหน่อย
เลย
เยืนนี่มันเพียงพี่ลงมาอีก
คันตายคือจมน้ำมันว่านี่บ่ได้เห็นว่าคันตายนี่
มันบ่ค่อยตายนี่
บ่ตายง่าย
นั่นนั่นเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยเอาเอาเห็นแล้ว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 กึบกึบเอ้ยเอาเอาเอาเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ยเก่ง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  เก่งขนาดเลยครับ เก่งขนาดเลยโอ้ยน้ำไหลแห้งแห้ง เก่งขนาดเลย โอ้ ปืดเอาครับสวัสดีพี่น้อง ครับมื่อนี้กับทีมงานสามพันพี่น้อง กับมาลานหนูทั้งไก่ครับ น้อง สามนาย นั่ง กับสามนาง ว่าตอนนี้เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วมาลุ้นกันครับ วันนี้มานำกันเจ็ดครับเจ็ดแปดครับผม มาลุ้นกันมาสิหมานมั้งครับ
โอ้โหเจี๊ย
น้ำมันถึงมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปิดปิดหัวนั่นไว้ได้บ่ บ่ปิดปิดปิดหัวทั้งข้างล่างเนี่ย
บ่บ่
บ่บ่ได้ไม่จะพู
โอ้ แปด
บ่มีน้ำบ่
ตรงนี้หู
อู้นี่พง
เออ จิลี่อยู่เจียเด้
ไปพูดแล้วต้องเตะ
นี่ตัวเดียว เอามานแล้วตัวแรกแห้งมันครับ
เอาย่าง
แนวโดน
ตัวแรกแห้งมันตัวแรกแห้งมัน
ว่ามันลูกมีมันเสือกิน
ทีมงานสามพัน
โอ้ที่เรียกว่า
น้ำเนี่ย
แม่เถอะ
เดี๋ยวของอยู่ไหน
อุ้ยพระโถยัง
โอ้ยบอกบอกน้องเสีย บอกดี
บ่จะได้ไปซ้ำเขาให้เล่าได้บ่น่ะ
ให้ดู
มีมาแน่มีนะ
นี่ก็ให้ก็ให้นี่ตักสาดใส่รถนี่ให้สาดใส่
มันลงไปไป
ไปส่งเอาแห้งสิ ใหญ่ๆเด้อ
สาดใส่เครื่อง
มานี้เลย
ไปแล้วเรือแล้ว
เดี๋ยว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 
จับหางเลย
จับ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 เออ โอ้
เดี๋ยว
ตัวนี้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 ไปแล้ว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 
เนี่ย เปิดไปแล้วจับหางจับหางจับหางละสิ จับหางมันได้ อ๋อพี่สูบไปเอาเลยนะ อ๋อจะโตหัน
มันน้ำมันนั่นน้ำหน่อยน้ำหน่อยจับได้เอ้ยระวังระวัง ใครดอกเขาพระท่านไง
เสียบันเนี่ย
พุ่นทั้งหลัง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 
พี่พี่
ทั้งหลัง
พี่ พุ่นพุ่นพุ่น
นั่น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 ขวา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 มือขวามือ
ขวามือ
ขวามือ
ไปแล้วว่าพุ่นไปทั้งพุ่น
จังซี่แม่ทกไว้แม่ตัวฟาดได้ขอบ มันมอง
ตัวน้อยเห็นว่าตัวน้อยวะ
นั่นลูก
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่โอ้
เออเศร้าลงไปซื้อ
เดี๋ยวนั่นน่ะโอ้ปล่อยออกอีกแล้วปล่อยออกอีกแล้ว
ตัวก็ยังบ่
จับเอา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 เจอพันตองจับ แล้วแล้วแล้วจับเอาอีนั่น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 เห็นว่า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 
แม่บ่
นี่สองแต้มครับสองแต้มตัวใหญ่ตัวน้อย
ยังไงยัง โอ้ยข้างนี้มันเปลี่ยน แล้วใหญ่มันขามขึ้นหน้าเด้อ
ผมมีตีบันผมมีไม่
ไม่ทั้งรถดิ เอาเอา ตัวใหญ่ปะ
เปียกคนเปียก หางดูดความแล้ว
บักงี้บักงี้พะนะมาเอา มา มา
มาได้แล้ว
โอ้เสียดผู้ใด เสียดตัวใด
เออแม่หลานนวด ตัวมันเนี่ยตัวมันเนี่ย
โอ้
เอาอพยพของมาเสีย
เสียดดังติ
ตัวบางหันแล้วนี่มันแล่นมาพี่
โอ้ เอาเอาเอา ชวดไปสองแต้มแล้วพี่น้องได้ขึ้นมา
ไก่ครับ
ไก่ไก่ดัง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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดังดังดัง
กดกินเรา
ดังดังดัง
นี่เห็นแล้ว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  เห็นแล้ว เห็นแล้ว
กึบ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 เรียบร้อยโอ้ยบ่ได้ซ้ำ น้ำไหลแห้ง มันตื่นมามั้ง ใช่ไหม
นี่ข้างหนาวนี่ ข้างหนาวนี่หนาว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 นี่พังนี่
ดัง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  ดัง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  เอาเอาเห็นแล้ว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 กึบกึบเอ้ยเอาเอาเอาเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้เก่ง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  เก่งขนาดเลยครับ เก่งขนาดเลยโอ้ยน้ำไหลแห้งแห้ง เก่งขนาดเลย โอ้ อันนี้มานี่มานี่ เก่งขนาดเลย โอ้เก่ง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  น้ำไหลแห้ง ปิ้งครับปิ้ง เอาเปลี่ยนไม้พี่น้องเปลี่ยนไม้ <laughs> ประจำว่าบ่มักบ่มักสีแดงพะนะว่า เจอเราแดงบ่มัน <laughs> บัดนี้ ใส่ล่วงเข่าบางสิมานบ่
เฮ้ยเจียวอยู่ไส
แรกบักแรก เป็นได
เจียวอยู่ในห้องอีก
ฮะล่ะ
วันหอดท่าน นี่นี่อยู่นี่เหยียบไปนะแม่เหยียบ เขาป้าอย่าง เดี๋ยวนี่นี่อยู่เนื้อมัน
มันมีควันเว้ย
ตัดเทิงๆเลยมันจะขาดเลยมันตัดมันจะขาดเลยมัน คือน้ำมัน
นั่นเดี๋ยวพี่ตุ้มเอาไปพี่ เหยียบหางได้แล้ว ฮะ มาเร็วๆมันจะกัดตีน
เหยียบหางเตี้ย
นี่นี่เหยียบหัวเลยนั่นน่ะ
เอาเอา
นั่นน่ะเห็นปะ
เหยียบหัวจับเอาเลยเอานวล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 
เหยียบหัวเอา
นวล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 
รอดสตาร์แล้ว
เออ
รอดสตาร์
สตาร์ครับวันนี้ครับ
นี่นี่
น่ะนวลนวลนั่นตัวนึงตัวนึงในน้ำตัวนึงในน้ำ
ไงวะ
ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่
นี่ดิ
ในน้ำในน้ำ โผล่หัวขึ้นมาพันน่ะ
เจ้าของใส่เกือบพูดบอกซุ่มบ่ใส่เกือบ
เอาเอาเอา เนี่ยมเด้อเนี่ยมเด้ออยู่ในน้ำเหมือนกันน่ะ มันติบ่โตซ้ำกันอยู่ติหัวมันโผล่ขึ้นมาจากน้ำไหม
หลายตัวถูกปะ ไปยังไปนั่งบน ไปทั้งพุ่นละ
เซลคือเสี้ยนสูบนี่แม่
ต้มตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
มันจะขึ้นแฟนลัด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 
โอ้ ยบ่ซ้ำเดียวซ้ำไหนเราดิ
โอ้ยมันตีงานน้อยๆน้องเพิ่น
โอ้ย มาเนาะ
ใส่ใส่ใส่
ไปแล้วนะไว้น่ะ นี่แล้วกันคนละตัว
ฟุกคือกันฟุกคือกัน
เดี๋ยวซื้อโซ่ใหม่คนนึงดับไป
โอ้
จับหาง
บ่ได้แท้ตะปูมักอัน
เราเขา
เราขาว
เฮ้ยจับไปก่อนนุ้ย
<laughs> นั่นโอ้ยใครอยู่ใครอยู่
แกง
ใครอยู่ใครอยู่
เออ
ที่นี่แม่
ซ้ำนี่เอง ลงมาบาทแรกครับสองแต้ม
เสียตัวใช่ป่ะ
สองแต้มสองแต้มบาทแรกสองแต้มครับ
เสียตัวได้เลย
เฮ้ย
หนึ่ง
ถุงถุงใส่ถุง
เออมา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 
นั่นเศร้าแล้วเมียแล้วเมียแล้ว เมียแล้วเมียแล้วครับเมียแล้ว เมียแล้วเมียแล้วเมียแล้ว โอ้ย
ได้ซ้ำ
บ่ได้มันมันตื่นมันตื่น มันตื่นมันตื่น
เดี๋ยวเดี๋ยว คนละตัวเลย
เมียแล้วเศร้า
ตาย
โตมาได้พุ่นละ
เออตัวมาจะพูดละ มาลัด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 
ข้างนี้
โอ้ยมึงมายังไปขึ้นไปขึ้นไปอีกมายัง
โอ้ยเลย
พี่พี่มันออกก็พี่
ไปพุ่นข้างล่าง
ไปใส่นอกไปที่นี่เนาะ ทั้งพุ่นกับพ่อทั้งพุ่นไปที่นี่
ลงน้ำแล้ว
เอา มีแต่ตัวลงน้ำที่นี่นี่นี่มาที่แล้ว หมดลงไปอีกแล้วลงอีกแล้วลงอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยจ้า บักไงเลยบักไงเลย หมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว ต้องเจอพันตองครับ
เจ้าไม่รับ
ใช่ล่ะ
เปิดทางมันมากกัน
เนี่ยเนี่ยตัวนี้เด้อ
พุ่นไผ่อยู่
ไปใส่น้อง
มันอยาก มุดโดนเนี่ยนี่ มันอยากเมื่อยแล้ว
เห็นบ่น้อไปที่นี่น้อ ตัว ตกตะหลุมไป
ไม่
ตัวบักไงเด้
นั่นนั่น
เอาเอาแม่แม่แม่เอาแม่เอาแม่ โอ้ย
เดี๋ยวเท้ารถเท้ารถมันอยู่รอได้ละเท้าเท้าเลยอยู่หัน เท้ารถ นี่นี่นี่ไว้ไว้
นี่นี่นี่เอาไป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 
โอ้ยลูก
น้ำลึกน้ำลึก
มาเลย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่พันขวัญเอาแม่เอาแม่ เฮ้ยเรียบร้อยว้าวโอ้โหโอ้โห
เก่งเก่งเก่ง
เอาปัด
เมื่อยอ่ะ
นี่นี่อะไรอยู่นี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 ่อะไรมากเยอะมาก แล้วตัวนี้มันนั่นดอก
เฮ้ย เรียบร้อยโอ้ยเอายากเอาแค้นตัวนี้
พี่น้อยได้ใช่
นานนวลได้นี่นานนวลได้นี่
เปียก
นานนวลได้นี่
มา
เร็วเร็วเร็ว แนมแนมแนมทางหุ่นแนมแนม
ไปไป
ลงน้ำอีกแล้วลงน้ำอีกแล้ว
ไปแล้วบักไง
แดงเครื่อง
คือนี่นะตรงมันนี่ละ
ลงน้ำลงน้ำ
แนมแนมแนม
ใส่เด้อใส่เด้อ ไหนอยู่นี่เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะมันตกน้ำมัน
เล่นงัว
ตัวใดก็มีแต่ลงน้ำแท้ตัวใดก็สองตัวเลยแนะนำ
เอาเปลี่ยนดอก
มึงมันสิขึ้นเส
ปีขโมย
แม่ม
ปีขโมยลักฟันปีขโมยไอ้แม่
ขอนมีอยู่หัวกันย่างก็เห็นอีก
ซิดซิดดอกจะฟ้าบายบายมัน เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วตัวไข่อยู่ เอ้า บ่ได้ตัวใหญ่ก็เอาตัวน้อยละ คนละตัวคนละตัวบ่ได้ตัวใหญ่ก็เอาตัวน้อยละดึงดึงมาเลยดึงมาเลย
เดี๋ยวครับคุณไปยิงก็ดิพ่ออยู่ดอก
งานพ่ออยู่ แต่แม่มันสิคำ
ให้มันออกทั้งพี่รถป้าเขาให้ลงท่าเขา เปลี่ยนเปลี่ยนพี่ ให้ลงไปเปลี่ยนพี่
นี่ข้างมันหนีหมด
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปละไปละ ที่ อ๋อมันจะไปใส่ มันจะไปใส่ มันลงน้ำสิ โอ้ยจมน้ำซะเนาะ
ตายแล้วโง่
พี่นี่ข้างหูเร็วหัน
กัดบ่ถือเนาะ
กัดถือ
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นมาเนาะไปที่นี่เนาะ
บ่ขึ้นนะชิดครับวันนี้ เรียบร้อยบ่ได้
ขึ้นแล้ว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 
ขึ้นแล้วว้าว โอ้ยคนไปมุดเอาหนูบาดดิ
เฮ็ดตัวไปอยู่แล้วน่ะไปจอบแล้ว
มันขึ้นพี่มันขึ้นพี่แล้ว
เดี๋ยวก็จอบมันบ่ตายมันสิขึ้นอยู่
มันจะขึ้นอยู่มันตาย
มันขึ้นดังอยู่หั่น
มันขึ้นดังอยู่
นั่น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 
เศร้าทั้งใต้หาง แกงแกงไว้
เรียบร้อย
โอ้ไอ้วะ
ฮะว่ามันได้
ได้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  โอ้
เออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่
โอ้คือค่อยมาตัวที่ตัวห้า
ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่ พลาดหลายตัวแล้วพลาดหลายตัวแล้ว
ตัวมันมั่นครับฮะมันมั่นครับเดี๋ยวมันนี่ มันเพื่อ
เป็นตัวเดียวกันว่ามันหัน
เอา กลับขึ้นมาก็มาเห็นครับตัวเขามึงว่าสิได้อีกบ่
ครับไปได้ด้วยครับ
มึงว่าสิได้อีกบ่
โชกับเมิดแห้งบ่แห้งเลยโชคก็ได้
เมื่อยคักเลยเด้
โอ้บ่น้ำจริงมัน
เออเมื่อยคักแล้ว
นี่กระโดดลงไปยัง
ที่แล้วก็เจ้า
มันเมื่อยแล้วบ่ต้อง
เออ โอ้เมื่อยคักแล้วเมื่อยคักแล้วว่าหั่น
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ขึ้นปอดๆแล้ว
ตัวน้อยนะตัวนี้แม่
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่
น้อยบ่น้อย มันย่านกล้องนี่ละคือหนูบ่ขึ้น
บ่ทันได้ถ่ายอยู่ บ่ทันได้ทายอยู่ลงแล้ว
มันไปว่าเป็นแล้ว
เออบ่เห็นนอนหนูบ่หั่น
ลงมาลงมาจัง
เลย
ลงไปลงไปยืนนี่นะ
ยืนนี่เพียงนี่ลงมาอีก
คันตายคือจมน้ำมันว่านี่บ่ได้เห็นว่าคันตายนี่
มันบ่ค่อยตายนี่นะ
ตายง่าย
นั่นนั่นเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ยมาสองตัว
ดึงมาครับดึงมาดึงมาพี่
พี่เออถุงกันทั้งนั้นละ
มา วันออกมามาสามตัวมาหาตัวตัวกัน
เรียบร้อยครับ ตัวไข่อยู่ผมว่าใหญ่ปานไหนหรอก พออีกแล้วพี่น้องแต่ว่าลงน้ำอีกแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สิได้บ่ เดินกลับขึ้นมาทางเก่าครับ
เขาคู่แล้ว
เขาหู้ เขาหู้พะนะมา โอ้ได้แล้วได้แล้ว คนละตัวคนละตัว ตัวนี้หนูน้อย
นี่ไพ่ขึ้นมาเอาไปต้องหนูเลยนั่นน่ะนั่นน่ะเราขาดนี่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 แม่นี่แม่นี่แม่ขึ้นมาหันน่ะนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
เห็นไหมเนี่ยเอาไหม
โอ้ปิง ไปแล้ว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 
หนูใหญ่หนูใหญ่
หนูใหญ่หนูใหญ่ โอ้ย
โอ้ยังมาเห็นอยู่
ผ่านซ้ำ
เห็นเนาะ
แนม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  มีดังมาหนามาเลยดัง เสียหลับที่นี่ตัวใหญ่ดินี่
นี่เนาะเห็นมันอยู่
เอา วิธีหลายตัวแท้
หวยหนูขั้วเนาะ เศร้ารัดเลย
มันอีกแล้วเฮ้ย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  สุยสุย
เดี๋ยวขึ้นมัน
สุยสุย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
นี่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 เตรียมบักใหญ่แล้วนี่
นี่บักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่
มือเศร้าแนะนำเลย
ไพ่ไพ่คุณอยู่จุดหนึ่ง
เศร้าเบิ่งกันมาต่ำหำหล่น
ขึ้นมาจากนี่บักใหญ่
เปลี่ยวเนี่ย
อุ้ย
ต่ำบ่ บ่วังหันมาตัวใหญ่นี่แม่ไพ่ไปวังหัน
บ่ตัวหน่อยเศร้าสองเที่ยว ซื้อมือ
ค่อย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  ตัวเท่าตัวเท่า ไม่ได้อีกแล้ว
เช่าสิ
ลงแล้วลงแล้ว
มันมีสองตัวเลยตัวข้างล่างไอ้ตัวเลย
ตัวนั้นตัวนี้ตัวมุดปวดชุดเที่ยวไป
โอ้ยดังอย่ามากวนนั่นนั่นนั่นขึ้นแล้ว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 เร็ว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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขอกล้วยขอก
เงาเงากล้วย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 
เนี่ยมามาเลย
เงากล้วยเงากล้วย เงากล้วยเงากล้วย นี่ซื้อเงากล้วยละยกซื้อเงากล้วยกลับขึ้นกลับขึ้น
มารถเถียวแม่เขาฟังมันขึ้น
ยังไปอีกยังไปอีกข้างหน้าพุ่นยังไปอีก เออนั่นแหละ
โอ้ลูก บอกสิงหน่อย
บ่หนูอยู่หันหนูอยู่
เก่งพวกสิงหน่อยแล้ว
ชึดชึดชึด เรียบร้อย โอ้บ่ธรรมดาครับ
เฮ้ยกัดมือซะเนาะสั้นได้มั้ยล่ะ
มือ มือฉมังมือฉมังครับ เรียบร้อยเลย
ตัวนั้นที่ขึ้นใช้พูดตัวนั้น
ตัวนั้นไปทางพุ่นแล้วไปทางปากแกว่แล้ว แต่ว่าตัวนี้ตัวเท้าตัวไข่อยู่
ลงผมไม่อยู่หลายตัวแล้วนะ
เรียบร้อยครับ
ตัวใหญ่ได้ใช่นี่ตัวใหญ่
หนูขั้วหนูขั้ว เอ้ยผลงานครับ
ไม่ อยากมากิน
ผลงานผลงาน
ไม่อยากว่าเสียคนเลย
ก็ได้ประมาณนี้แหละมันบ่ได้ก็หลายตัวอยู่ครับ นี่ไป อ้อมทีบซื่อๆ เออ ตัวน้อยตัวใหญ่
เออจับยังเป็นจับบ่เป็นว่ะ
จำอยู่